ทุกคน แมวอนามัยมาแล้วจ้า ทุ่มครึ่งได้เวลานอนพักผ่อนกายาตี2 มาตื่นวิ่งกันใหม่
อยากให้รู้ว่าเหงา คิดถึงแทบขาดใจ เก็บเอาไว้ไม่ไหวต้องโทรบอกเธอ มันเป็นทรงลงเซ็งเลงมันเป็นต้องต้องแต่งแต่งมันเป็นอึกอึกอักอัก
ด้วยความรักและหวังดีแม่ก็ร้องเพลงกล่อมลูกค่ะ
Are you sleeping? Are you sleeping? Brother Mark, Brother Mark, Morning bell a ringing, morning bell a ringing, ding ding dong, ding ding dong โอ้
สุดท้ายทนการก่อกวนของแม่ไม่ไหวนะคะ หนีขึ้นไปนอนเปลปลอดภัยไหมจ๊ะ ไม่จ้า ก็มันน่ารักนะเนอะ
นอนเถอะ แค่มาถ่ายรูปแมวหล่อเฉยๆ เออ แอบแม่ไม่กวนแล้ว
ไม่กวนของแม่ไม่มีอยู่จริงนะงับ หมากสุกบอก
นอนอ่างจากุชี่ข้างล่างแม่ก็แย่ใช่ไหม ก็เลยมาขึ้นเปลข้างบนเลย เปอะไรเนี่ย เอ้ยน่ารัก เอ้ยน่ารัก ชอบกินผักที่ในทุ่งนา หมากสุกต้วมเตี้ยมไปมา หมากสุกนอนเปลคอยท่าใครจ้า โอ้ยหล่อ โอ้ยหล่อ โอ้ยไม่ต้องออกหรอก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตาเธอเข้า แมวอ้วน แมวอ้วน โอ้ย คนมันหล่อ โอ้ย แม่กับนอนนะ เอ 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 โอ้ย หาวที่หมดหล่อเลย เป็นตาฮักปานนี้ ให้คาลีมาส่งได้บ่ ผู้บ่าวบ้านใดหนอ คือมาหล่อเทเด โอ้ย ผู้บ่าวโซคิว ผู้บ่าวไทยบ้าน โอ้ย หล่อๆแบบนี้เพลงปอยฝ้ายมาเลยพรเท่านั้นที่คู่ควรกับมาริโอโจ๊ก โอ้ย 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 พระเอก MV ท่านหนึ่ง โอ้ย เกาหลีไปทางไหน โอ้ย
คนดูอย่าเพิ่งรำคาญเสียงโอ้ยของแม่นะคะ นี่โอ้ยครั้งนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ
อันนี้คือแมวเหม่อเหรอ โอ้ยแมวเหม่อ อ่ะเธอมองฉันเธอก็เป็นแมวมอง อ้าว
ตัดภาพไปหาลูกเทวดาของแม่นะคะกลมอ้วนปุ๊กปิ๊กเหมือนหมีขาวเลยหมีขาวขั้วโลกเหนือเหรอไม่ใช่จ้าหมีขาวขี้โรค น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดก็ตอนนอนนี่แหละค่ะ อย่าให้ตื่นนะคะ มันจะน่าตีทันทีค่ะ
ในส่วนของลูกสาวนั้น มีแมว
เป็นตะยานตะยาน